กลายเป็นละครอีกเรื่องที่ถูกพูดถึงไม่ขาดปากสำหรับกรงดอกสร้อยทางช่องสามที่ได้กระแสตอบรับอย่างล้นหลามรวมถึงเรตติ้งที่ไต่ขึ้นไม่หยุดจนคนดูยกให้เป็นละครขวัญใจวันหยุดสุดสัปดาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยเรียกว่าเป็นละครที่มีจุดขายอย่างชัดเจนทั้งเนื้อเรื่องและองค์ประกอบต่างๆและถ้าใครได้ดูเรื่องนี้บอกเลยว่าหนุ่มๆงานดีหล่ออันตรายที่สาวๆต่อแถวเข้าคิวรอเป็นนางเอกแทนญดานรินยากันเป็นแถวเป็นมวยคู่เอกที่อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนจะเป็นใครกันตามมาดูกันเลย หลุดผมไม่ได้เลยกับคนแรกพลณภัทรผู้พันธชศรีพระเอกสายเข้มที่ความหล่อของเขาไม่เคยแผ่วกับการรับบทเป็นพาด นายแพทย์ตัวตึงที่ออกมาแต่ละฉากทำใจบางจนแทบหยุดหายใจเป็นคนสุขุมสุภาพที่เจ้าตัวเอ่ยปากว่าเรื่องนี้ค่อนข้างเล่นยากต้องทำการบ้านเยอะโดยเฉพาะฉากเลิฟซีนแต่บอกเลยว่าโอ้โหฟินไปสิบตลบตีลังกาม้วนอีกหนึ่งกับทักษะการแสดงที่พัฒนาไปอย่างเห็นได้ชัดงานสายตาสีหน้าน้ำเสียง inner เต็มสิบไม่หักและหนุ่มสายละมุนอบอุ่นดั่งเตาผิงมีนพีรวิทย์อัธชิตสถาพรรับบทเป็นรณภพชายหนุ่มที่เกิดมาครบเครื่องเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงหล่อรวยสุภาพบุรุษสายเปย์อ่อนโยนแม้นางเอกจะไม่รักแต่คนดูรักมากกอไก่ล้านตัวตา ว่าแบบที่อยากจะผลิตมาให้สาวๆควงไปทั่วพระนครต้องบอกว่าเจ้าตัวรับเล่นบทพีเรียดเป็นครั้งแรก feedback ก็ถล่มทลายเต็มโซเชียลเป็นตัวการันตีอีกหนึ่งเสียงว่าหนุ่มคนนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเพราะไม่ว่าจะเล่นบทบาทไหนก็เอาอายุงานดีจนไม่รู้จะเลือกใครดาวเด่นตัวตึงพระนครอบอุ่นแสนดีไม่แพ้กันเรียกว่าตกคนดูอย่างเราไปเต็มๆการันตีของดีมาไว้ให้ขนาดนี้ตามไปเชียร์สองหนุ่มกันต่อในกรงดอกสร้อยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบจุดสองศูนย์ น.